สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณออนนะครับเป็นอิรักสีเหลืองนะฮะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับใจน้อยนะครับคุณใจน้อยเป็นอิรักสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็บนนี้ห้าห้าห้า Pros นะครับอเมริกาสีส้มนะฮะ และทีมงานฝั่งขวานะครับคุณ ห้าห้าห้าเทพคอมสองนะครับอิรักสีเขียวนะครับ ก็ตรงนี้ห้าห้าห้าเทพคอมอิรักสี ฟ้านะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับคนสุดท้าย จี ที โอ Live นะครับอิรักสีม่วงนะฮะเจ้าของห้อง ของเรานะครับเจ้าของห้องผู้ใจดีที่อนุญาตให้ผมเข้ามาถ่ายทำรายการได้นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Sharp Blades นะฮะ หรือ Sharp Blade ก็ไม่รู้จำไม่ได้นะว่ามันมีตัว S ต่อท้ายหรือเปล่านะ ซึ่งเป็นแผนที่ทะเลทรายนะที่ นานๆจะได้เห็นคนหยิบมาเล่นสักทีหนึ่งนะฮะ แล้วมันก็ไม่ใช่แผนที่เอาไว้เล่น ladder ด้วยนะฮะ อ่าแต่ว่าก็ผมถือว่าเป็นแผนที่ที่น่าสนใจนะฮะ รองรองลงมาจาก ที โอ อี นะครับหรือว่า Tour of Egypt เลยนะ ซึ่ง บ่อทองเนี่ยกองทองเนี่ยจะมีอยู่บริเวณกลางแผนที่นะแต่ว่าหลังฐานของแต่ละฐานนะครับก็จะมีบ่อพลอยนะให้คุณสร้างโรงเก็บแร่ เพื่อที่จะเก็บมันนะครับอ่าและบริเวณกลางแผนที่ก็จะมีเศษเพชรเศษพลอยให้รถเก็บแร่ของคุณมาเก็บนะฮะแต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นมันก็จะเสี่ยงหน่อยนะครับเสี่ยงต่อการถูกโจมตีนะครับอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นี่สีส้มนี่คือสร้างโรงรถปั๊บรถเก็บแร่ออกมาปุ๊บมันก็จะมาเก็บอันนี้ก่อนเลยนะ แต่ถ้าหากว่ามันยาวมาถึงตรงนี้นี่มันก็มีโอกาสที่จะไหลมาฝั่งนี้นะครับอ่า ตามนั้นนะฮะซึ่งณตอนนี้สีม่วงต่อฐานมาข้างหน้าแล้วนะครับสีเขียวก็เช่นกัน สีม่วงนี้จะเล่นเกมรุกแบบอุกอาจนะฮะดูทรงแล้ว จริงๆมันก็เสี่ยงด้วยนะถ้าหากว่าคุณทำงี้เนี่ยคุณต้อง make sure นะครับว่าคุณสามารถที่จะกันฐานตัวเอง กันฐานตัวเองได้นะ อ่า ซึ่งสีฟ้าสีฟ้าโอ้หอเรดาร์สร้างมาปุ๊บไฟดับปั๊บเลยนะส่วนสีม่วงหอเรดาร์มาแล้วนะครับอ่า Battle Lab นะครับของสีฟ้า เดี๋ยวสีฟ้าขายโรงไฟฟ้าทิ้งเลยเหรอครับเอ้ย tech มันจะ มีปัญหาไหมเนี่ยเรื่องเทคโนโลยีนะ ไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้แต่ว่าตอนนี้แมงมุมโดดเข้าไปในรถเก็บแร่สีม่วงแล้วนะ สีม่วงต้องสร้างลานซ่อมขึ้นมาเคลียร์นะฮะ ถ้าไม่สร้างลานซ่อมรถเก็บแร่แตกเนี่ยอันตรายนะครับผมจะเป็นปัญหานะครับผม อะไรครับนี่รถเก็บแร่สีส้มนั่นไงครับอย่างที่ผมบอกเลยฮะมันจะเก็บแร่แบบไหลมาข้างหน้าเรื่อยๆนะ และตอนนี้สีส้มปล่อย จี ไอ ลงมาแปดตัวนะครับผมเรียบร้อยครับตายไปหนึ่งเจอ sentry ลงมายังไงครับตั้งป้อมยิงเจอ flak เคลียร์เจอหมาด้วยโอ้รถถังเหยียบอีตาหากนะฮะ โอเคสีม่วงสร้างลานซ่อมขึ้นมาเคลียร์จริงๆด้วยนะครับผม คุณ จี ที โอ Live นะฮะสีม่วงและตอนนี้สีฟ้าคุณอะไรเนี่ยเทพคอมนะครับสร้าง Iron Curtain ขึ้นมาแล้วนะฮะ ข้างๆอ่า Battle Lab เลยนะครับนี่อย่างที่เห็นเลยนะแล้วก็มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไว้พร้อมเลยนะ สีฟ้าอ่ากองทัพมาแล้วนะครับสีเขียวเอาอะไรยัดใส่ flak ฮะได้ยินเสียงแวบๆมาอย่างนี้ น่าจะ Desolator นะครับใช่จริงๆด้วยออกมาปุ๊บตายปั๊บเลยนะฮะเฮ้ยกีรอฟ ของใครฮะกีรอฟของฝั่งสีฟ้านะครับคุณเทพคอม ธัญญาสีส้มมาแล้วนะครับธัญญาของคุณโพสนะฮะ แต่ว่าด้านล่างนี่ใส่กันนะครับม่วงมาเขียวมาเขียวมาเข้าไหมครับยังไม่เข้านะฮะสีเขียวถอยกลับไปแล้วสีม่วงยังไงครับ สีม่วงก็กลับมาตั้งหลักนิดนึงนะฮะสีฟ้าส่ง Desolator มาโอเคเอ่อกีรอฟกำลังมาอย่างนี้นะครับแล้วมาที่ฐานสีน้ำเงินนะฮะ ดูจากเส้นทางการบินแล้ว สีน้ำเงินคุณใจน้อยเนี่ยอาจจะต้องสร้าง flak ขึ้นมาเคลียร์นะฮะ แต่ว่าตรงนี้อุ้ยใส่กันมันมากเลยนะเนี่ยขนาดนี้อุ้ย Desolator มาปั๊มด้วยนะครับทำ zone control นะครับ เรียบร้อยโดนเก็บไปตามระเบียบ เหลืองน้ำเงินเอ้าเฮ้ย โอ้สีสีส้มสีส้มยอมแพ้แล้วเลยครับโอ้โหสีส้มเรียบร้อยฮะ น่าจะโดนสีเขียวกดดันอยู่นะจังหวะเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เหลืองไม่ได้ขึ้นมาช่วยด้วยนะฮะเหลืองลงมาช่วยสีน้ำเงินนะครับไม่มีใครช่วยสีส้มนะครับเขาต้องยอมแพ้ไปนะ ตอนนี้คีรอฟได้บินมาถึงแล้วแล้วสีฟ้าก็คลุม ไอ ซี เรียบร้อยนะครับไล่ไถอย่างชิวๆเลยนะฮะ เรียบร้อย กองทัพสีน้ำเงินก็ไม่น่าจะเหลือนะฮะจังหวะนี้ไปเช่นกันนะครับคุณใจน้อยเหลือคุณออนนะครับ โอ้เกมนี้ถือว่าจบค่อนข้างไวนะฮะ ว่ายังไงคุณออนสีเหลือง ภาพทานใหญ่นี้ ไม่น่าจะไหวนะครับคุณออนคนเดียวต้านสามทัพไม่ไหวหรอกฮะเขาทำอะไรเนี่ยสีเหลือง all in โอ้โห มีกี่รอบอยู่นั่นเนี่ย ว่า all in ไม่น่าได้นะฮะเพราะว่า ถ้าโดนถ้าสีเหลือง สิ่งก่อสร้างของสีเหลืองโดนทำลายหมดเนี่ยเขาก็แพ้นะฮะ เพราะถ้าจะไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็น short game นะก็คือเกมสั้น เงื่อนไขในการแพ้ชนะนะครับก็คือการ เสียเอ่อ สิ่งก่อสร้างทั้งหมดไปนะ ตอนนี้สีเหลืองเหมือนกับวิ่งหนีตายนะครับแต่ว่าหนีจะหนีไปถึงไหนครับผม โอ้สีเขียวขายทันใหญ่ทิ้งไม่แน่ใจว่ากดผิดหรือตั้งใจนะ ตอนนี้กองทัพสีเหลือง ไม่เหลือไม่น่าจะเหลือนะครับมี เอ็ม ซี วี มาด้วยครับของสำคัญเอามาไว้ในนี้ได้อย่างไรเรียบร้อยครับอู้ได้สามบั้งเลยนะฮะคันนี้ เรียบร้อยฮะกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับคุณออน ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเทพคอมคุณเทพคอมสองแล้วก็คุณ จี ที โอ Live นะฮะ จี ที โอ Live ไม่ไม่ไม่ชนะสิเออคุณเทพคอมเทพคอมสองแล้วก็คุณโพสอืมแต่คุณโพสนี่ก็กดยอมแพ้ไปก่อนนะ โอเคครับประมาณนั้นแหละฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะหรือจะโดเนทมาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ